ยังคงรักและก็คิดถึงตลอดเวลาสำหรับปู แบล็คเฮดนะคะ ที่ต้องสูญเสียแฟนสาวสุดที่รักอย่างนุ๊กซี่ไปอย่างไม่มีวันย้อนกลับนะคะ หลังจากที่ต่อสู้กับมะเร็งมาเป็นเวลาหลายปี และเสียชีวิตลงเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของครอบครัวเพื่อนพ้องและก็พี่น้องนะคะ อย่างล่าสุดนะปูก็ได้ทำอีกสิ่งหนึ่งที่เคยคิดว่าอยากทำด้วยกันกับแฟนสาว อย่างการเดินทางไปเที่ยวด้วยกันแม้ตอนนี้ร่างกายจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว แต่หนุ่มปูก็ยังเอารูปของแฟนสาวติดตัวไปด้วย โดยปูได้เผยคลิปขณะเดินทางไปเที่ยวเทือกเขาในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่เจ้าตัวได้นำรูปแฟนสาวที่ล่วงลับไปด้วย ลงในอินสตาแกรมพร้อมกับข้อความที่ว่าในที่สุดเราก็มาด้วยกัน #นุ๊กซี่กับพี่ปู #นุ๊กซี่ไดอารี่